ครับผมเป็นนักเรียนคอร์ส เก้าสิบเจ็ด ของครูปันรุ่นที่ สามสิบสอง นะครับ ก็เรียนจนเรียกได้ว่า ห้า เดือนครึ่งที่ผ่านมานะครับ ผลลัพธ์ก็มียอดขายรวมนะครับ ยี่สิบห้า ล้าน
เนยก็มีโอกาสได้เข้ามาเรียนค่ะในรุ่นที่ สามสิบเก้า ตอนนี้นะคะผ่านมาประมาณ สอง เดือนกว่าทำกำไรนะจากการขายของออนไลน์เนี่ยรวมๆแล้วเฉลี่ยเดือนละ สองแสน กว่าบาทเลยค่ะ
มาเป็นนักเรียนในคอร์สรุ่นที่ สิบห้า ผ่านมา สิบ เดือนสามารถทำกำไรหลักแสน
นะคะ เดือนแรกค่ะสร้างกำไรให้ตัวเก๋เองนะคะ หลักหมื่นถัดออกมาอีก สามสี่ เดือนนะคะ เก๋ก็ได้กำไรหลักแสน
ค่ะเป็นนักเรียนรุ่น สี่สิบ คลิปสามารถขายของออนไลน์ได้มีกำไรมากกว่า สามแสนสามหมื่น บาท
ก็รุ่นที่สองค่ะนะคะนัดเรียนผ่านไปแค่เก้าเดือนเองกำไรนะคะที่นัดได้จากการทำออนไลน์ทุกวันนี้นะคะต่อเดือนหลักแสนล่าสุดได้ เก้าแสน บาทต่อเดือน
จากผมเนี่ยทำออนไลน์ไม่เป็นมาก่อนเลยนะครับ
แต่พอมาเรียนคอร์สของครูแม่ปันนะคะรู้สึกเลยว่าการทำออนไลน์สำหรับนัดตอนนี้มันง่ายนิดเดียว
แต่ว่าคอร์สนี้นะคะสอนละเอียดจริงๆค่ะนะคะเรียกว่าคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ค่ะ
มาเรียนรู้วันแรกก็มีครูพี่เลี้ยงดูแลนะคะ
คอร์สไม่ได้สอนเพียงแค่วิธีการ แต่ยังแนะนำการเลือกสินค้าที่มีความต้องการและตอบโจทย์ในโลกออนไลน์สูง
นะคะ พอเราเริ่มเรียนไปแล้วนะคะ ความรู้ทั้ง ห้า วันเนี้ยค่ะ เราก็เอามาปรับใช้นะคะ อย่างต่อเนื่อง
ถ้าใครนะคะยังไม่มีความมั่นใจในการทำออนไลน์นะคะหรือว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนยขอแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะคอร์สออนไลน์ครูปันค่ะการันตีเลยนะคะว่าดีจริงค่ะแล้วก็ได้ผลลัพธ์แน่นอนค่ะ
วันนี้ก็แค่อยากแนะนำนะคะว่าคอร์สนี้คุ้มมากจริงๆลองนะคะสมัครเข้ามาเรียนรู้ดูนะคะบางทีคอร์สนี้อาจจะพลิกชีวิตคุณได้นะคะ